It's going down for real.
สวัสดีครับผมกลับมาเจอกันอีกแล้ว CASTING R สอง วันนี้อยู่ในเกม FIFA Online สาม วันนี้จะมาเปิดกล่อง Lucky มกราคม นะครับผม สักสามสิบกล่อง โอเคครับ ไป ได้มาแล้ว ไปลุยกันเลย ยาวๆครับผม
Could you ever fall in love with a young nigga like myself? And I've been thinking about you, nobody else. And my love is good for
ขอเปิดทีละอันแล้วกัน มาไปแรก สองแสนห้า แล้วไปเลย สองแสนนี่เหรอ ท็อปสิบนะกันเอง สองแสนห้า เฮ้ย ถ้าให้เงินนะขอสามล้าน สองแสนสองแสนห้าไม่เอา อืมโอนิคีโอนิคีก็ไม่เอา โอ้โหหมดแล้ว แคปซูล เฮ้ยเอากล่องม่วง อ่ะกล่องม่วงอีกสองอัน กล่องม่วง เออโอเคครับสองร้อย อืม คุ้มไหมเนี่ยไม่เอา เก้าล้าน โอเค ได้ก็ได้นี่ มันอยู่ที่ไอ้ซองสามใบเนี่ย ไม่โลภมากหรอก เวลาพอตัวเดียวรู้เรื่อง ตัวเดียวเรื่องเงียบเจง ไปครับ อะไรเนี่ย อืม อืม ร้อย จะมีแสงไหม แต่มันต้องมีแล้วจังหวะนี้ ไปแล้ว
Okay. Okay. Yeah.
ตึงตึง ตึงเป๊ะ ตึงเป๊ะ เอาโกดดิ เฮ้ยจอห์นเทอร์รี่
เดี๋ยวตบแม่งเลย
โอ้โห ไม่คุ้มมันก็เลย ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ ขอบคุณครับ
อย่าลืม กด subscribe ด้วยนะครับ